สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะชวนเพื่อนๆทำบัวลอยแก้วอัญชันค่ะ สูตรนี้ทำง่ายๆนะคะ เหนียวนุ่ม เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันค่ะ กะทิ สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ กรัม ใบเตยเพิ่มความหอมด้วยค่ะ เปิดไฟอ่อนๆนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ แล้วตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ห้าสิบ กรัม เกลือ สี่ กรัมค่ะ เนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากัน ต้มให้เดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดือดประมาณแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยค่ะ น้ำอัญชันนะคะ ต้มให้เดือดพล่านแบบนี้เลยค่ะ เราจะมาทำการผสมแป้งกันนะ เราใช้แป้งมัน หกสิบ กรัมค่ะ ค่อยๆทยอยใส่น้ำอัญชันนะคะ สีเข้มนะคะอันนี้ ใส่ทีละนิดค่ะ ข้อสำคัญนะคะ น้ำต้มอัญชันของเราจะต้องเดือดมากๆเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นแป้งของเราจะไม่เหนียวนะคะ ค่อยๆใส่แบบนี้ค่ะ ใช้ช้อนคนๆให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะตอนนี้จะร้อนมากๆค่ะ เมื่อแป้งเริ่มจับตัวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้มือนวดต่อค่ะ เราก็นวดไปจนแป้งเหนียวแบบนี้เลยค่ะ พักแป้งไว้ก่อนนะคะ ต่อไปเราก็ไปทำสีอ่อนกันค่ะ ใส่แป้งลงไปนะคะ หกสิบ กรัมเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็น้ำอัญชันสีอ่อนนะ ค่อยๆใส่เหมือนเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ น้ำอัญชันของเราจะต้องร้อนมากๆค่ะ แล้วเราก็ใช้มือนวดเลยค่ะ เหนียวแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำการปั้นกันค่ะ หยิบแป้งขึ้นมาค่ะ ใช้มือคลึงให้แป้งเป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วเราก็ทำการใช้มีดนะคะ ตัดเป็นท่อนๆ ขนาดตามความที่เราชอบเลยค่ะ เราใช้แป้งมันเป็นแป้งนวลนะคะ แป้งของเราจะได้ไม่ติดกันค่ะ ต่อไปก็ทำสีอ่อนนะคะ เราก็ร่อนเศษแป้งส่วนเกินออกด้วยนะคะ นำไปต้มในน้ำเดือดจัดค่ะ ต้มไปสักพักนึงนะคะ แป้งของเราก็จะลอยขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ให้เราต้มต่อไปอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ แป้งจะได้สุกทั่วถึงนะคะ เมื่อแป้งสุกทั่วถึงกันดีแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ ต่อไปเราก็ตักเสิร์ฟได้เลยนะคะ ตักตัวแป้งใส่ถ้วยเลยค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทินะคะ ที่เราต้มเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ แล้วก็โรยงาคั่วหอมๆค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ แป้งเหนียวนุ่มกำลังดีนะคะ รสชาติไม่หวานมากค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ลองทำทานกันค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ